ก็สวัสดีสวัสดีแต่ทุกคนชาวไทยทุกท่านกัน เข้าไปในยูช่อง CVUSMR นั่นเอง เราจะมา รีวิว Add-on ที่มีชื่อว่า S R R Avenger เนาะ Avenger เนี่ยมานี่ นี่ไข่มันก็จะมีสามฟอง ไข่สามฟองวางอยู่บนโต๊ะ ไข่แตกโป๊ะเหลือไข่ สองฟอง ไข่สองฟองวางตู่บนโต๊ะ ไข่แตกฟองเหลือไข่ถึงฟอง เฮ้ย คนละไข่ทั้งนั้นมา
ไม่มีใครเข้ามาได้
นี่ก็มี
เพราะมันเป็น
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุโมงค์ต้นไม้
มันสามารถ อ๋อ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สเตนหรือด็อกเตอร์สเปนวะ จะไม่ได้เลยทุกคน ดูดิ
อีแตก
เฮ้ย ดูดิ มันจะแบบว่า มันแบบว้าวโคตรเจ๋งเกิน มาต่อไป
วู้
ฮักฮักฮัก
โทรหาไม่น่ามึง
คือมันเป็นตัวที่แบบว่า
โทรหาโอโนโอโนบ้างเลย
เป็นตัวที่แบบว่า มันมีแต่ความรักนะทำไมฮัก รักแกะแอะแอะไอตัวนี้มันบักไม่เอาไม่เอา
ไม่น่าตัวบ้างเลย
ก็จะเป็นมานี้นะ งั้นมาต่อไปอย่ารอเขียน ฟังก์ชันแล้วก็ h ก็เขียนคำว่า s s ใหญ่นะ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะ ฮิฮิ จะไม่ทิ้งลิงก์นะเดี๋ยวจะสอนลงด้วยเดี๋ยวจะสอนลงแล้วกันเพราะทิ้งลิงก์ไม่ค่อยเป็น ทิ้งลิงก์เดี๋ยว หนึ่งร้อยไลค์ค่อย หนึ่งหนึ่งร้อยซับค่อยทิ้งลิงก์แล้วกันนะเออแต่ตอนนี้สอนลงไว้ก่อนเพราะเป็นช่องกากๆอยู่เลยมากดอย่างนี้ไปเลยนี่โอ้โห
นี่
เจ๋ง วิดูดีมีชุดโกโคตรเยอะมีของโคตรเยอะอะ เจ๋งอะครับ เจ๋งเกินไหนล่ะเอาล็อกเตอร์สเตนนี้ละ นี่ขอแลกหน่อย
หิวเหี่ยว
เนี่ยแล้วก็แลกก็เป็นมานี้
อืม
แลกมากลายเป็นชุดก็เอ
ปลูกให้ม่ไว้ก็พอดีเนี่ย
ย แล้วก็ดีมากเลยนะเดี๋ยวขอตัดภาพไปเพื่อนหมุน
ว่าจังไง
ว่าขี่ม้า โอ้ยนี่คือตัวเฮ้ย จูออน จูออน ช่างมันไม่เป็นไร งั้น เราจะรีวิวของชิ้นนี้ก่อน อันอื่นมันคืออะไรอ่ะนี่มันคือแผนวงจรอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันคือแผงวงจรอะไรนะ เอา ไอชิป นี่แน่ เอาใหม่ ก็เราทิ้งของใหม่แป๊บนึงแล้วเขียนใหม่นะบอกเลยว่าเสียเวลามากเดี๋ยวขอตัดภาพไปละกันนะตอนที่เราเขียน โอเคนะทุกคนแล้วก็กลับมากันแล้วอีกครั้งนะเมื่อกี้เราก็ได้ตัดภาพมาแต่รู้จังว่าไข่นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวแป๊บ โอเคมา เฮ้ย มา เอ้าทำไมมันวางไม่ได้มันคืออะไรเมื่อกี้คลิกขวาเองเอ้า เอามาใส่หัว <laughs> คืออะไรวะเนี่ย มารีวิว ชุดก่อน ด็อกเตอร์สเตน อุ้ยดูดิ เป็นพระอำได้เลยทุกคน อย่าปรับแป๊บนึงเป็นพระอำได้เลยดูดิ พระอินทร์หรือพระอำวะเฮ้ย พระอินทร์ดีไม่ใช่พระอำพระอำอะไร นี่ทุกคนทำไมมันบั๊กเนี่ย แล้วผมบั๊กเนี่ยฮะ บั๊กหรือไม่บั๊กเนี่ยฮะ น่าจะไม่บั๊กนะครับมันก็น่าจะเป็นของงานอยู่แล้ว แต่มือนี่มัน เยอะมากเลยครับมีแปด ถ้ารวมกับมือที่เรามีครับเป็นสิบมือ วัดโอ้โหเห็นปะ ดูจากดีๆนะครับมันจะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บ คน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า มันมีสิบเอ็ดทุกคน ชิบหายแล้ว มันมีสิบเอ็ดโอ้ my god ดูดิ มือไม่ไม่ไม่เท่ากัน มือไม่เท่ากันดูดิเออ มาต่อไป ไอรอนแมนอุ้ยโคตรเท่สมจริงเหมือนคอมเลยอ่ะทุกคนดูดิ เหมือนคอมไหมอ่ะสมจริงอยู่นะเนี่ยดูดิโคตรสมจริง ดูดีๆดูดีๆนี่นี่นี่ โอ้โห สวัสดีจ้า มา เร็ว ต่อไปมา จาแซมซาแซมนะครับซาแซม ก็ปัก ต่อไปแบ็คแมนแบทแมนก็ปัก ไอรอนแมนขั้นที่สองครับ ก็สวยงามอุดามเทียนะครับเป็น สาม ดี ด้วย มาแบ็คแพนเทอร์ก็ปักกับแบ็คแพนเทอร์ปัก ต้องใช้ skin สตีฟอย่างเดียวนะครับต่อไปไอรอน ไอรอนแมนมาร์ควัน ต่อไปกัปตัน อเมริกันก็บักกันเหมือนเดิมนะครับก็นะนี่เป็นโล่เลยมีโล่โล่ไม่สมจริงเลย โอ้โหไม่สมจริงใช่ไหม มาลองทอดิอุ้ยทอทอเหมือนทอหลอเนี่ยทอโคตรหล่อ เอ๊ะสไปเดอร์แมนละกัน ชิบว้าว นี่คือสไปเดอร์แมน มาสไปเดอร์แมนก็สมจริง ชุดนี้โอ้ สวยสวย มา ซูเปอร์แมนโอ้กูปักกันเด็กเออซูเปอร์แมนบัก โอ้โหบินไม่ได้นะครับก็มีแค่กระโดดสูงเหมือนแบบว่าให้มันแบบเหมือนเราลอยอ่ะเออมาต่อไป เวนอมเวนอมเหรอเนี่ยฮะ นี่เหรอครับเวนอม เวนอมมือขาด เวนอมมือขาด มันเวนอมเหรอเนี่ยฮะ เอาไปครับ skin skin อะไรแอดแมนเหรอ แอดแมนใช่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับตัวเล็กไหมครับ โคตรเล็กต่อไป ให้ไกลที่สุดก็ วิ่งเร็วอยู่นะ มา โรบินใช่ปะเนี่ยโอ้เท่เท่เท่ชอบชุดนี้ นี่ก็จะมีของอะไรไม่รู้อะแน่ใจนะมันคืออะไรอะ นี่มันใช้เวทมนต์ด็อกเตอร์สเตนไหมเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยทุกคนมันเป็นเวทมนต์ด็อกเตอร์สเตน นี่อ่ะ อ่ะเท่โก้เกิน คืออะไร ไม่ไม่มีอะไรเลย แค่เนี้ย โอ้ add-on ไม่จุใจเลยอะทำไมมัน ทำไมมันเร็วจังอะ เราพิมพ์ละอุ้ยยังไงทุกคนเราเขาว่ากิฟก็ได้นะแต่กิฟมันจะได้ทีละอันนะ กิฟ กิฟมันจะได้ทีละอันนะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้แต่มัน มา กิจจะสอนลงด้วยละกันนะครับแต่จะไม่แจกนะเออไม่แจกแต่จะสอนลงแล้วก็รีวิวแค่นี้โอเคมาที่เราไปเจอกันแต่ตอนที่เราสอนลงกันเลย โอเคนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามากันแล้วทำไมนะครับก็ ย้ำๆนะครับว่า ไม่แจกนะครับ ไม่แจก ไม่แจกก็ ทุกคนสามารถไปเอาแต่ลิงก์คนอื่นได้นะครับ มาก็พิมพ์ไปเลยว่า ไม่ ครับนะครับ ไม่ครับ แอดออน อเวนเจอร์ อเวนเจอร์ โอเค เข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาเข้ามาแล้วใช่ไหม โอเคเลื่อนข้างล่างเลย เลื่อนไปเลย เฮ้ย อะไร เขาเก็บปืนได้ไงเนี่ย หรือว่าทุกคนสามารถโหลด โหลดของคนอื่นได้นะครับ โหลดของ ช่อง ช่องดังๆที่แถวนี้เลยนะครับ ก็ โหลดได้นะ เออ ก็ตามนะ ที่ผมบอกไปนะครับว่า คุณต้อง ไปช่องไหนวะ C ครับ แบบแบบ เดี๋ยวพิมพ์ก่อน ชื่อช่องฟังอันนี้เลย ว่าผมขอพิมพ์ โอเคครับ นี่ไงครับ ที่ชื่อช่อง เอ้ย